สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่องไอเด็กบ้านนอกนะครับ ช่องสำหรับ คนรักเกษตรนะครับ แล้วก็ข้าวโพดด้วยนะครับ ผมอันนี้ข้าวโพดอายุได้ประมาณสัก100วันแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ต้นยังเขียวอยู่นะครับ ต้นเขียวนะครับ แต่ว่าฝักแห้งนะครับ นี่คือข้าวโพดที่สมบูรณ์นะครับ คือผลพวงมาจากการที่เราทิ้งน้ำช้าเห็นไหมครับ นี่ผมเพิ่งจะทิ้งน้ำได้ประมาณ ก่อนจะ100วันผมทิ้งน้ำอยู่ประมาณสัก90กว่าวันเกือบประมาณ95วัน ให้น้ำรอบสุดท้ายแล้วก็ ตอนนี้ได้เก็บสายเก็บท่อแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอ แต่ว่าเมื่อไหร่ข้าวโพดจะเกี่ยวนะครับ ก็วิธีการดูนะครับ สังเกตง่ายๆครับผมเราก็ หักเลือกฝักที่มันไม่ค่อยแห้งครับ ที่ว่ามันแห้งช้ากว่าเขาอันนี้ผมหักไว้นะครับ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็หยิบมาเม็ดหนึ่งนะครับ ใช้เล็บเราครับจิกดู ถ้ายังเป็นน้ำนมอยู่งี้ก็ ยังเกี่ยวไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเกี่ยวไปนี่เม็ดแตกนะครับลานก็จะตีเป็นเม็ดอ่อนนะครับ ก็ราคาก็จะไม่ดีครับประมาณนั้นแหละ แล้วก็นี่ไปพาไปดูนะครับ บาง789บางต้นก็คอตกแล้วนะครับ อันนี้789อายุการเก็บเกี่ยวของ789จะไวกว่า339นะครับ ถ้าเป็น789มันก็จะอยู่ที่ประมาณ110วัน แต่ทีนี้ผมเกี่ยวไม่เคยถึง110วันนะครับ ผมจะเอาความชื้นที่30กว่านะครับ ก็มันจะชดเชยมาด้วยที่น้ำหนักนะครับ ถ้าจะเอาความชื้นมากกว่านี้น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ทีนี้มันก็จะร่วงครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดจะเอาความชื้นสัก20กว่าๆเนี่ยมันก็จะร่วงนะครับ อันนี้ร่องรอยของหนอนนะครับ หนอนมันกัด นี่ครับ มันก็จะหักนะครับ จะหล่น ฝักไหนที่มันจะหล่นเราเก็บออกนะครับ ถ้าเกิดเจอนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดู339นะครับ คิดว่าอีกประมาณสัก5วันน่าจะเกี่ยวได้นะครับ อันนี้คือฝักไม่สมบูรณ์นะครับ เขียวจริงครับ แต่เม็ดไม่มีนะครับ ปลูกข้าวโพดถามว่าง่ายก็ง่ายนะครับ ยากก็ยาก มันอยู่ที่เราเข้าใจมันนะครับผมข้าวโพด ฝักก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับ ประมาณเท่านี้นะครับ อันนี้ก็อายุได้ประมาณ100วันนะครับ ส่วนท่อก็เป็นท่อ PVC ที่ผมใช้ก็จะเป็น2นิ้วนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นระบบสายน้ำหยดนะครับ ท่อก็จะเป็น PVC 2นิ้วนะครับ เราก็จะเจาะใส่ก๊อกอย่างเงี้ยครับ ระยะห่างของก๊อกก็จะอยู่ประมาณสัก70เซนนะครับ ถึงนี่ถึงนี่นะครับ ประมาณ70เซนนะครับ ก็จะได้ร่องหนึ่งพอดีครับ แล้วก็วางสายก็จะวางเป็นระบบร่องคู่ครับ พาไปดูข้างในนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมคลิปนี้ก็ ตอนนี้ก็นั่งรอรับทรัพย์ รอแต่ว่าข้าวโพดจะแห้งแล้วก็รอเกี่ยวอย่างเดียวแล้วครับ ฝักบางต้นที่ว่าฝักสมบูรณ์ก็จะใหญ่นะครับ นี่เป็น339นะครับ ฝักก็จะใหญ่นะครับ กำไม่รอบนะครับ แต่โดยรวมฝักจะอยู่ประมาณ 70% จะอยู่ประมาณเท่านี้ครับ แล้วก็ 30% จะอยู่เท่านี้ แต่ว่าถ้าเกิดฝักมันกำไม่รอบก็ถือว่าโอเคแล้วครับ จะมีอยู่ประมาณสัก 10% ที่ว่า เล็กนะครับ ถ้าเกิดคนที่ได้ติดตามผมคลิปแรกๆจะเห็นว่า ทุกอย่างผมลงไว้ในคลิปหมดแล้วนะครับ สูตรปุ๋ยสูตรยาแล้วก็วิธีการดูแลรักษาบำรุงยังไงนะครับ แล้วข้าวโพดเจอโรคจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้พอก็เริ่มตกแล้วนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็น789ครับผม จะแก่ไวกว่า339หน่อยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ผลพวงมาจากการที่เราทิ้งน้ำช้าเห็นไหมครับ เวลาเราเกี่ยวมันจะง่าย ต้นก็ยังเขียวอยู่นะครับ อันนี้เกี่ยวแบบต้นเขียวๆเดี๋ยวจะเกี่ยวให้ดูนะครับ แบบ ใบบนยังเขียวอยู่เนี่ย แต่ว่าฝักแก่แล้ว เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราให้น้ำ ถ้าเกิดเราทิ้งน้ำไวต้นมันก็จะเหี่ยวก่อนนะครับ แล้วก็ฝักมันก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งจะไม่ดีนะครับ ให้ดูนะครับ แกะให้ดูชัดๆเลยครับ เห็นไหมครับ เม็ดของผมจะไม่บุ๋มนะครับ ไม่บุ๋มนะครับ คือเราทิ้งน้ำช้า ข้อดีมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่พาไปดูข้างในนะครับ บางฝักก็ยังเขียวอยู่นะครับ แต่อีกสัก2วันก็น่าจะเริ่มแห้งแล้ว เพราะว่ากาบใบข้างในน่าจะแห้งแล้ว ให้ดูนะครับ ชัดๆนะครับ ก็อันนี้เป็นโซนข้างในนะครับ ตอนนี้ลุยได้แล้ว เพราะว่า ไม่ค่อยคันเท่าไหร่นะครับ พาไปดูข้างในนะครับ อันนี้ก็จะเป็น339นะครับ ข้างใน ลำต้นก็ยังเขียวสดอยู่นะครับ ใบล่างก็เหี่ยวไป ส่วนหนึ่งแล้วครับ ก็จะเหี่ยวไปครึ่งต้นแล้วล่ะ กว่าจะถึงวันเกี่ยวก็จะเหลือเขียวอยู่แค่ข้างบนนะครับ ใบบนก็จะเขียวอยู่หน่อยหนึ่ง ให้ดูนะครับ วิธีการเก็บสายก็ได้ลงไว้แล้วนะครับ แล้วก็สูตรปุ๋ยสูตรยาก็ได้ลงไว้แล้วนะครับ บอกแบบไม่กักครับผม ช่องผมไม่ชอบกัก อันนี้ก็ฝักก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับ ให้ดูโดยรวมครับ ส่วนร่องข้างในก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูนะครับ ส่วนถามว่าจะลงต่ออีกเมื่อไหร่ก็ รอ ดูฟ้าฝนสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะมีฝนหลงฤดูมาหรือเปล่านะครับ ก็รอดูสักอาทิตย์2อาทิตย์ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าปลูกไปเสร็จปั๊บฝนหลงฤดูมาท่วม ไม่เหลือนะครับ อย่างนั้น เน่าแน่ครับ แล้วก็ข้าวโพดนอกน้ำนี่แก้ยากมาก ข้างในก็เริ่มแห้งแล้วเห็นไหมครับ นี่รอยที่ผมหักไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมพามาดู ป่าข้าวโพดกันนะครับ ก็ไม่มีสาวๆให้ดูมีแต่ข้าวโพดให้ดูแหละครับ <laughs> โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะครับอุตส่าห์ติดตามมาตั้งแต่ บางคนก็ติดตามตั้งแต่ช่องผมทำ YouTube แรกๆนะครับ บางคนก็ติดตามตั้งแต่ ผมเริ่มลงข้าวโพดแรกๆนะครับบางคนก็เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ มีคลิปเก่าๆก็ไปย้อนดูได้นะครับว่า วิธีการดูแลยังไงนะครับข้าวโพดเจอใบลายทำยังไงนะครับข้าวโพดใบม่วงเป็นยังไงนะครับ วิธีการแก้ยังไงแล้วก็ ปุ๋ยแล้วก็ฮอร์โมนที่ใช้ฉีดพ่นทางใบมีอะไรบ้างนะครับเข้าไปกดดูได้นะครับ ก็จะลงไว้ตั้งแต่คลิปแรกๆเนิ่นๆนะครับผม ฝักก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับ แกะดูนะครับ สุดนะครับติดสุด เห็นไหมครับติดสุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝักก็กำไม่รอบนะครับความยาวก็อยู่ประมาณสักคืบ กว่าๆนะครับ สุดเม็ดก็ติดสุดนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ยังอุตส่าห์กดติดตามนะครับผม เดี๋ยววันหลังจะหาเรื่องเกษตรอย่างอื่นมาลงบ้างนะครับก็ ยังมี พริกมีผักอย่างอื่นที่ผมปลูกไว้อีกนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำลงนะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยครับสวัสดีครับขออนุญาตปิดคลิปนะครับ